ไปต่อกันที่คดีที่ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะว่าคนในครอบครัวจะทำกันถึงขนาดนี้เลยนะครับคือมีตำรวจเนี่ยไปทำร้ายร่างกายภรรยาไม่หนำซ้ำนะฮะยังเรียกชายอื่นมารุมโทรมภรรยาของตัวเองและเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้ถึงสองครั้งด้วยนะครับล่าสุดคุณกันจอมพลังนะครับพาผู้เสียหายซึ่งเป็นภรรยาตำรวจครับไปเข้าพบพนักงานสอบสวนกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีนะฮะเพื่อช่วยเหลือทางคดีกรณีที่ถูกสามีซึ่งเป็นตำรวจเนี่ยทำร้ายร่างกายต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะครับอีกทั้งยังถูกหลอกให้ไปที่โรงแรมแล้วก็สามีซึ่งเป็นตำรวจเนี่ยเรียกผู้ชายมา ห้าถึงเจ็ด คนไปรุมโทรม และเจ้าตัวเนี่ยสามีตำรวจเนี่ยนะฮะ ถ่ายคลิปเอาไว้สองครั้งครับคุณกันจอมพลังเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ผู้เสียหายเคยไปแจ้งความกับตำรวจท้องที่เอาไว้แล้วถึงหกครั้งด้วยกันนะครับแต่คดีไม่คืบหน้าเลยอาจจะเป็นเพราะว่าพ่อของผู้ก่อเหตุก็เป็นนายตำรวจระดับรองผู้กำกับการนะครับขณะที่ตัวผู้ก่อเหตุเองเป็นตำรวจยศชั้นประทวนในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ส่วนการกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นความรุนแรงในครอบครัวซึ่งผู้เสียหายต้องทนทุกข์มาโดยตลอดพยายามจะขอเลิกฝ่ายชายก็ไม่ยอมนะครับพอหนีไปเนี่ยฝ่ายชายบุกไปพาตัวกลับมาครับซึ่งตำรวจก็จะต้องตรวจสอบว่าการที่ฝ่ายสามีเนี่ยมีพฤติกรรมดังกล่าวนั้นเป็นการหาผลประโยชน์จากภรรยาหรือไม่อย่างเช่นนำคลิปไปขายต่อหรือว่ามีการเรียกรับเงินจากกลุ่มชายที่มารุมโทรมถ้ามีพฤติการดังกล่าวบวกเข้าไปด้วยเนี่ยนะฮะจะถือว่ามีความผิดเรื่องค้ามนุษย์ด้วยครับ